ตอนที่ 7 การป้องกันปัญหาสุขภาพจิตวัยเรียน 6-12 ปีค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ฮะ วันนี้วาดเขียน ผมได้คะแนนเต็ม10ด้วยครับ
โอ้โห เก่งจังเลยลูก
ลูกวาดรูปอะไรจ๊ะ
ครูให้วาดรูปมะม่วงฮะ แล้วในห้องมีได้เต็มอยู่3 คนเอง มีผมดำรง แล้วก็นิดหน่อยฮะ
อย่านิดหน่อยอะแฟนนายใช่ไหมะเห็นนายพูดถึงทุกวันเลย
ไม่ใช่นะ ยายนิดหน่อยเป็นเพื่อนต่างหาก
อ้าวไม่ใช่เหรอแล้วใครอะแฟนนายอะ
ไม่มี ไม่มี เขาไม่มีแฟน พี่โตเนี่ยพูดไม่รู้เรื่องเลย
โตอย่าไปล้อน้องสิ ลูกก็รู้นี่นาว่าโรงเรียนที่มีทั้งผู้หญิงผู้ชายน่ะ ก็ต้องมีเพื่อนได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนั่นแหละ
มีเพื่อนไว้เยอะๆนะดีนะลูก ไม่เหงาดี มีอะไรจะได้ช่วยกัน บางเรื่องผู้หญิงเขาก็เก่งกว่าเรานะ
จริงครับพ่อ ยายนิดหน่อยเขาเรียนเลขเก่ง ผมยังต้องถามเขาบ่อยๆเลย แล้วพอเวลาทำเวร ผมก็ช่วยเขายกเก้าอี้ไว้บนโต๊ะ เป็นการตอบแทนครับ
ดีแล้วจ้ะลูก เป็นสุภาพบุรุษน่ารักจัง
แม่ฮะ ตอนเนี้ยเพิ่งเปิดเทอมอะที่โรงเรียนผมวุ่นวายอะเด็กๆกันทุกบ้านร้องไห้กันเยอะเลย ยิ่งเป็นตอนเช้ายิ่งเสียงดังอะครับ พอพ่อแม่พากันมาส่งโรงเรียน แล้วพวกเด็กๆก็ไม่อยากจะเรียนด้วยครับ
โธ่น่าสงสารนะ ก็เหมือนเล็กกับโตตอนเข้าเรียนใหม่ๆนะจ๊ะ โตก็ทำฤทธิ์ไม่เบาเหมือนกัน แม่กับพ่อต้องผลัดกันไปส่ง และพยายามไปรับให้ตรงเวลาทุกวัน ลูกจะได้ไม่รู้สึกว่าถูกทอดทิ้ง กว่าโตจะเลิกร้องไห้ก็นานชนะ ส่วนเล็กนะเขายังชั่วหน่อย เพราะอยากตามพี่เข้าโรงเรียนเป็นทุนอยู่แล้ว 2-3 วันก็ชิน แต่ทั้งสองคนเดี๋ยวนี้ก็สนุกแล้วใช่ไหมล่ะ
เหรอฮะแม่ ผมจำไม่ยากก็ได้อะแต่ตอนเนี้ยผมชอบไปโรงเรียนแล้วครับ ได้เจอเพื่อนๆได้เล่นสนุกสนุกแล้วคุณครูก็ใจดีด้วยนะครับ
วันนี้ที่ห้องผม คุณครูจับขโมยได้ฮะ
เพื่อนลูกเหรอเป็นขโมย เขาขโมยอะไรล่ะลูก
ตั้งหลายอย่างนะฮะ สมุด ดินสอ กระเป๋าสตางค์ คุณครูค้นเจอในกระเป๋านักเรียนของเขาฮะ มีเพื่อนในห้องของหาย คุณครูก็เลยให้ค้นกระเป๋าทุกคน ความจริงเขารวยออก มีคนขับรถเก๋งคันเบ้อเริ่มมารับส่งทุกวัน ไม่น่าขโมยเลยครับ
เพราะว่าเขาอาจจะมีปัญหาก็ได้นะลูก คือเขาอยากจะเรียกร้องความสนใจจากพ่อแม่ จริงๆแล้วเขาไม่อยากได้ของที่ขโมยหรอก
แม่ก็เคยได้ยินมาเหมือนกัน เด็กบางคนพ่อแม่เอาแต่ทำงาน ไม่ค่อยมีเวลาให้ลูก ลูกไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยแกล้งทำเรื่องร้ายๆ เช่นขโมยของเพื่อนที่โรงเรียน เพื่อเรียกร้องให้พ่อแม่สนใจก็มีนะ แล้วรายเพื่อนลูก คุณครูเขาทำยังไงจ๊ะ
คุณครูเขาให้เอาของไปคืนเพื่อนๆ แล้วก็ให้ขอโทษ แล้วสัญญาว่าจะไม่ทำอีก คุณครูบอกว่าจะบอกพ่อแม่เขาด้วยฮะ
ก็ดี จะได้แก้ไขได้แต่เนิ่นๆ
พ่อครับ ถ้าถูกเพื่อนตบหัว กลางคืนเราจะปัสสาวะรดที่นอนหรือเปล่าล่ะครับ เพื่อนก็บอกผมอะครับ
ไม่จริงหรอกลูก เด็กอายุขนาดลูกนะ ความจริง ขนาดเล็กอายุเกิน5 ขวบขึ้นไปแล้วนี่ ไม่น่าจะปัสสาวะรดที่นอน เพราะรู้จักกลั้นได้ ก่อนนอนก็เข้าห้องน้ำเสียเรียบร้อย มีแต่เด็กโตบางคนที่มีปัญหาเท่านั้นแหละ ที่ยังจะปัสสาวะรดที่นอนอยู่ ซึ่งไม่ใช่เพราะถูกตบหัวนะ แต่เป็นเพราะอย่างอื่น เช่น มีปัญหาที่ทำให้เกิดความวิตกกังวล หรือรู้สึกเครียด หรือมีปัญหาทางสุขภาพทางร่างกาย ซึ่งต้องให้หมอรักษาถึงจะหาย
เรื่องไปหาหมอ แม่ก็เคยรู้มาว่า เด็กบางคนที่ชอบทารุณสัตว์ ทรมานสัตว์ ชอบทำลายข้าวของ หรือชอบแอบจุดไฟเผาอะไรต่ออะไรเล่น ก็เป็นเด็กที่มีปัญหาทางใจเช่นกัน อย่างเด็กบางคนถูกพ่อแม่ทอดทิ้งไม่เอาใจใส่ หรือถูกพ่อแม่เฆี่ยนตีเป็นประจำ เมื่อไม่สามารถโต้ตอบพ่อแม่ได้ ก็หาทางออกในการรังแกสัตว์แทน ซึ่งเป็นการแก้แค้นที่ถูกพ่อแม่ทอดทิ้ง หรือว่าถูกพ่อแม่ลงโทษ เด็กพวกเนี้ยก็ต้องพาไปหาหมอเหมือนกันนะ
แต่ผมไม่เป็นนะฮะ ผมชอบสัตว์ ผมชอบลูกหมามากที่สุดเลย แต่พ่อกับแม่ก็ไม่ยอมให้ผมเลี้ยง
ก็บ้านเราเล็ก ไม่มีที่ให้มันวิ่งเล่นนี่ลูก แล้วก็ไม่มีใครอยู่บ้านด้วย พ่อกับแม่ก็ไปทำงาน เล็กกับโตก็ไปเรียน แล้วใครจะหาข้าวให้มันกินล่ะลูก เรื่องนี้พ่อก็เคยพูดให้ฟังแล้วนี่
พ่อครับ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ผมขอเลี้ยงปลาได้ไหมครับ ไม่เปลืองที่ แล้วก็ให้อาหารง่ายๆวันละ2 ครั้ง เช้าเย็นก็พอ นะครับพ่อ นะครับแม่
ถ้าพ่อก็ไม่ว่าอะไรก็เอาสิลูก แต่ลูกต้องดูแลขยันเปลี่ยนน้ำนะ เลี้ยงดีๆ อย่าให้มันตาย สงสารมันนะลูก
ฮะฮะ
ครับ
ผมให้สัญญา นะพี่โตนะ ผมจะช่วยพี่โตเลี้ยงปลานะครับ
ดี นายต้องช่วยพี่หาลูกน้ำด้วย นะพ่อ ผมสองคนขอเลี้ยงปลานะครับ
ก็เอาสิลูก
แต่ยอ